ก็สวัสดีครับสวัสดีวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับสองห้าหกสามนะครับ ตอนนี้ก็ตอนเช้าๆนะครับผมอากาศดีนะครับวันนี้เพราะว่าฝนเริ่มจะไม่ตกแล้วนะครับดอกไม้ก็เริ่มจะมีบานแล้วครับ เนี่ยครับ อ่านะครับเมื่อวานก็ได้ส่งไปให้ลูกค้าหลายท่านนะครับอันนี้ก็เริ่มจะบานนะครับ นะครับ เอ่อเดี๋ยวจะพาไปดู อ้าว เมื่อวาน เมื่อวานนี้ใครถามดอกสีแดงนะแดงอุดมทรัพย์ป่ะครับโอ้ต้นนี้ต้นนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเกิดจาก เกิดจากอ่าพวกอ่า หนอนหรืออะไรครับที่มันเข้าไปกินแล้วก็มันก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับเนี่ยอ่าแบบนี้นะครับ เนี่ย อ่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นลายๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือไม่สมบูรณ์นะครับดอกไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็มีหนอนที่เข้าไปกินแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยที่มันเข้าไปดูดกินแล้วมันก็ ไต่ลายแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ แดงอุดมทรัพย์ นะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ผมจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ นี่ ดูนะครับ นี่เลยครับ เนี่ยเหลืองจันทรานะครับ อ่าผมตั้งชื่อไว้เหลืองเหลืองจันทรานะครับต้นนี้นะครับ นี่ อ่าเห็ดดูนะครับดูความสวยของมันนะครับดอกนี่นะครับ ต้น ต้นแค่นี้เองนะครับต้นเล็กๆเองนะครับนี่ขนาดนี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับเดี๋ยวผมจะนั่งแท่นหลังจาก หลังจากที่เนี่ยช่วงนี้หน้าฝนเริ่มหมดแล้วนะครับพายุก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับดูความสวยของเขาสิครับดูพุ่มพุ่มหนึ่งนะครับ ออกดอกมาเป็นพุ่มเลยนะครับเนี่ย สวยมากนะครับ อ่ากิ่งนี้นะครับ ต้นนี้สองต้นนี้ก็น่าจะขยายได้อยู่ประมาณสัก สามสิบสี่สิบ กระถางนะครับน่าจะถึงนะครับต้นละ ต้นละยี่สิบกระถางนะครับเดี๋ยวผมจะขยายพันธุ์ ทำต้นตอไว้นะครับอ่าเผื่อใครๆต้องการนะครับผม อ่า ส่วนดอกที่มี มีอะไรนะมีเพี้ยไฟมากินก็ยังมีนะครับเนี่ยนะครับแต่ผมก็ได้ พ่น ยาแล้วละครับเพื่อ เพื่อไม่ให้มันกินลุกลามนะครับผมนะ พ่นยานี่ก็ต้องเว้นกันนะครับสามวันพ่นทีหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับผม แล้วก็มี คนถามมานะครับ อ่าเพื่อนๆถามมานะครับว่า เวลาได้ เวลาได้ต้นไม้ไปเนี่ยส่วนมากก็มักจะถามนะครับว่าเราจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางยังไงนะครับใส่ดินยังไงนะครับก็เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็เลย มา ถ่ายอินเสิร์ตแล้วก็เพื่อเล่า ให้ฟังนะครับเดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยครับ ต้นไม้ก็ยังพอมีบานนะครับ เอ๊ะต้นนี้ผมไม่รู้ใครสั่งนะครับเนี่ย แต่ว่ามันต้นเอี้ยวๆนี่นะครับเนี่ย ต้นนี้นะครับลีลานะครับแบบนี้นะครับ เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามีคนสั่งหรือยังครับเนี่ยแต่ว่ามันมันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ของคุณตู่อยู่อีกต้นหนึ่งนะครับ คุณตู่ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วไม่ใช่ต้นนี้นะครับ ของคุณตู่จะเป็นอีกต้นหนึ่ง นะครับ คุณตู่ที่จองไว้นะครับ จองไว้แล้วว่าจะมาเอาเองนะครับ อ่าต้นนี้ก็บานแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ มันก็เริ่มบานแล้วนะครับอ่าใครสนใจก็ทักมานะครับ ร้อยห้าสิบครับไม่แพงครับ นะครับ ส่วนต้นใหญ่ๆดอกสีขาวนะครับ เป็นพุ่มนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดอกสีแดงนะครับ เป็นพุ่มนะครับ นี่แดงนะครับ พวกนี้แดงนะครับ เนี่ยจอดอกเท่านั้นเลยนะครับ เนี่ย นะครับ นี่ก็ดอกสีแดงนะครับ อันนี้ก็ต้นดอกสีแดงต้นหนึ่งนะครับ ดกเลยนะครับ ดูนะครับ อันนั้นก็เป็นพุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเดี๋ยวให้มัน ดอกบานเยอะกว่านี้ก่อนก่อนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกไปโชว์นะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้โชว์นะครับพวกนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูการเปลี่ยนกระถางเลยครับ อ่ามาดูกันเลยนะครับ พอดีผมก็จะสมมุติอ่าจากไม้ต้นนี้นะครับ อ่าต้นนี้อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับไอ้ต้นนี้กลมๆนะครับโขดอ้วนๆกลมๆนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ แล้วก็เหลืองแสงเทียนนะครับ ต้นละ เนี่ย ต้นนี้อ่ะผมขอขายเจ็ดสิบบาทนะครับสามกิ่งเลยนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับเหลืองแสงเทียนนะครับใครจะเอาก็ทักมานะครับเหลืองแสงเทียน เอ่อเมื่อวานก็จำหน่ายจนจะหมดแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่ต้นหรอกครับนะครับไอ้ต้นนี้ก็ น่าจะเป็น ต้นที่ ต้นสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ยใครจะเอาทักมานะครับ อ่าเดี๋ยวมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเลยครับ ก็สมมติว่าเราได้ต้นไม้มาหนึ่งต้นใช่ไหมครับ นะครับถ้าเกิด ถ้าเกิดรากมันอยู่สูงนะครับก็ ตัดลัดเลาะออกก็ได้นะครับเนี่ยรากแบบนี้นะครับมันอยู่สูงเกินไปนะครับเนี่ย อ่ะ โอ้ยจะมองเห็นไหมเนาะ อ่ะนี่นะครับ ให้ดูก่อนนะครับเนี่ยแต่รากแบบนี้นะครับอยู่สูงเกินไปไม่มีไม่มีความหมายแล้วนะครับตัดเลยครับ นี่ตัดเสร็จนะครับ อ่านี่ แล้วรากเส้นนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ ผมจะให้ดูก่อนนะครับรากนี้นะครับลงมานี่นะครับ มันจะมีรากที่กินอาหารอยู่นะครับมันเลี้ยงมันจนใหญ่แล้วนะครับแต่รากรากแขนงออกมาเงี้ยนะครับ นะครับตัดเลยนะครับไม่ปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้ก็ไม่สวยแล้วครับ นี่ ตัดแล้วก็ควรหาปูนแดงนะครับมาทานะครับป้องกันเชื้อรานะครับผม อ่ารากแบบนี้ อ่ารากแบบนี้ เล็กๆแบบนี้นะครับ เนี่ยตัดเลยครับ นี่ อันนี้ผมยกตัวอย่างมันอยู่ในกระถางนะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆได้ไปก็คงจะเป็นที่แบบห่อตุ้มนะครับ ต้นไม้นะครับ เอ่อ ผมสามารถส่งทั้งกระถางแบบนี้ได้นะครับแต่แต่แค่สองต้นนะครับสั่งได้แค่สองต้นนะครับส่งทั้งกระถางแบบนี้ได้นะครับ อ่า ได้ได้ประมาณสองต้นนะครับค่าส่งก็อยู่ที่ร้อยหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ สองต้นกระถางหกนิ้วกระถางแปดนิ้วนะครับ อ่าสามารถส่งได้แค่สองต้นนะครับส่งทั้งกระถางนะครับแต่ถ้าถอดกระถางได้แต่ถ้าถอดกระถางนี่สามารถส่งได้ถึงสี่ต้นเลยนะครับ นะครับ สามต้นสี่ต้นนะครับ ตัดออกนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าท่านได้ไปนะครับก็พยายามเลาะรากนะครับ ชุดก่อนๆมานะครับผมเป็นคนเลาะรากนะครับเลาะรากให้นะครับเพราะว่าไม้มันเป็นไม้เก่านะครับผมเลยเลาะรากรากไปได้นะครับแต่เมื่อกี้นี้เป็นไม้ใหม่นะครับไม่สามารถที่จะเลาะรากได้นะครับ อ่านี่ถอดออกแล้วนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ไปผมก็จะเป็นการห่อตุ้มไปแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมดึงหญ้าออกก่อนนะครับ จะได้ มันเหมือนกับที่เพื่อนได้รับไปหน่อย อ่านะครับ โอเคอ่าเพื่อนๆได้ไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าไม้ ที่ห่อตุ้มไปนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเสร็จปั๊บ หากระถางมาหนึ่งกระถางนะครับ กระถางที่สมมติว่าได้ไปแปดนิ้วนะครับเพื่อนๆก็ควรจะหา อ่าสิบนิ้วนะครับมาใส่ก็ได้นะครับ นี่ แบบนี้ แบบนี้ก็ใหญ่ไปนะครับเนี่ยใหญ่ใหญ่เกินไปนะครับ ใหญ่เกินไปเดี๋ยวผมจะเอากระถางแปดนิ้วมาใส่นะครับ นี่ ใกล้มือเลยนะครับนี่อันนี้แปดนิ้วนะครับ อ่ามาลองดูนะครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ มันจะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับรอให้รากมันเต็มกระถางก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนเป็นสิบนิ้วนะครับ อ่า หาเห็นไหมครับ แต่ถ้าโขดมันยัดโขดมันใหญ่มากนะครับอ่าโขดมันใหญ่มากเหมือนตัวนี้นะครับตัวอ้วนตัวนี้นะครับ นะครับนี่ตัวนี้เพื่อนๆดูดิครับ ไซส์ต่างกันไหมครับ โขดอ้วนเหมือนตัวนี้เพื่อนๆสมมติว่าได้ไปก็ควรเปลี่ยนเป็นสิบนิ้วเลยนะครับอ้วนมากนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับถังน้ำเต้านะครับ อ้วนมากจริงนะครับ เนี่ย เนี่ยถังน้ำเต้าเลยนะครับต้นนี้นะครับ ร้อยห้าสิบนะครับ จะเอาก็ทักมานะครับ อ่าได้ไปแล้วทำไงนะครับดินนะครับ อ่า ดินนะครับดินถุงแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับ เนี่ยใช้ดินถุงแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ผสมกับกาบมะพร้าวนะครับนี่ที่ผมผสมมาแล้วนะครับ นี่จะมีกาบพวกกาบมะพร้าวนะครับ นี่ <coughs> กาบมะพร้าวนะครับ อ่า กาบมะพร้าว ไอ้ดินถุงแบบนี้เขาจะผสม อันนี้กาบมะพร้าวนะครับ ดินถุงแบบนี้เขาจะผสมพวกมีแกลบดำมีอะไรมาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ นะเราก็ผสมกาบมะพร้าวเข้าไปหน่อยนะครับ เพื่อที่ให้มันโป่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันโป่งนะครับ ถ้ามีแกลบนะครับ แถวบ้านนอกนะครับ ก็สามารถใส่แกลบลงไปได้นะครับ แล้วก็ขี้วัวนะครับ ขี้วัวนะครับ อ่า ก็สมผสมก็ ขี้วัวนี่ก็ อย่าให้เยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าขี้วัวถ้ายังไม่หมักนี่มันจะร้อนนะครับ อาจจะถ้าถุงประมาณนี้ก็อาจจะประมาณขี้วัวสักสองกรัมสามกรัมนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ มา มาดูกันในกระถาง อ่า เสร็จแล้วนะครับ กาบมะพร้าว โอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อ่า หลังจากนี้นะครับ เราก็จะเอาได้กาบมะพร้าวมานะครับ เราก็จะลองก้นไปก่อนนะครับ นี่ ลองก้นไปก่อนนะครับ เพื่อ โล่งนะครับ เพื่อความโล่งนะครับ อ่า ลองก้นด้วยกาบมะพร้าวประมาณสัก สองข้อนิ้วนะครับ อาจจะประมาณสักประมาณนี้นะครับ ผม นะ ประมาณสักเนี่ย สองข้อนิ้วประมาณนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ดินที่เราผสมเนี่ยนะครับ โรยลงไปนะครับ ถ้าอันไหน อ่า โรยลงไปครับ ไม่เก็บออกหรอก ว่าจะเก็บออกสักหน่อย เนี่ย ถ้ามันใหญ่ ก็เก็บออกหน่อยนะครับ เนี่ย เวลารากลงไปกินอ่ะ มันจะ นี่ มันจะ มันจะติดรากแล้วเวลาแกะมันแกะยากนะครับ นี่ ใส่ลงไปแล้วนะครับ กาบเมื่อกี้กาบมะพร้าวประมาณสักสองข้อนิ้วใช่ไหมครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เราก็จะใส่ดินปลูก อ่า ลงปีกประมาณสัก แค่นี้นะครับ หนึ่งนิ้วนะครับ รวมกันเป็นสามนิ้วแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ประมาณสามนิ้วนะครับ อ่า แล้วก็จะใส่ ออสโมโคสนะครับ เอ้ยชุบเอ้ยอย่า นี่ อ่า เราจะใส่ปุ๋ย สิบสาม สิบสาม นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ไปลองก้นหลุมนะครับผม ส่วนแปดยี่สี่ยี่สี่นี่ เอาไว้ใส่ หลังจากที่ หลังจากที่ไม้ติดแล้วสักสองอาทิตย์นะครับผม อ่า ไม้เริ่มรากมันเริ่มเดินแล้วนะครับ สักสองอาทิตย์นะครับ เราค่อยใส่นะครับผม ส่วน สิบสาม สิบสาม นี่สามารถลองก้นหลุมได้เลยนะครับ ถ้ากระถางแปดนิ้วก็ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับผม ลองก้นหลุม แล้วก็ อันนี้ไม่ได้โปรโมทให้เขานะครับ อ่า เขาเรียกอะไร โฟลดานนะครับ สารกำจัดแมลงใต้ดินนะครับ ต้องโรยนะครับ ถ้าไม่โรยยอดมัน ถ้าไม่โรยเสร็จปั๊บนะครับ เดี๋ยวมันจะมีแมลงที่มากัดกินยอดนะครับ ทำให้ยอดเราเสียหายนะครับผม อ่า ปุ๋ยนี้ผมก็จำหน่ายนะครับ อันนี้ก็ยี่สิบห้าบาทนะครับ แปดยี่สี่ยี่สี่นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ก็สามสิบบาทนะครับ สิบสาม สิบสามนะครับ ออสโมโคสนะครับผม นะ ผมก็จำหน่ายนะครับ บางครั้ง เอ่อ เพื่อนๆที่ซื้อต้นไม้ไปบางครั้งผมก็แถมให้นะครับ บางคนที่ซื้อจำนวนเยอะๆนะครับ แล้วก็ อาจจะมีบางคนที่เฮ้ยผมดูแล้วมันไม่สมน้ำสมเนื้อบางครั้งผมก็ได้แถมปุ๋ยไปให้นะครับ อ่า ผมถอดต้นไม้มานะครับ ผมดูแล้วเฮ้ยต้นไม้มันเหมือนกับว่าเฮ้ยมัน ไม่สมกับราคานะ บางครั้งผมก็เลยได้ต้องต้องแถมอะไรไปให้เขาบ้างนะครับ เพื่อที่จะ ให้ได้เออมันดูแล้วมัน ยังยังยังพอว่าสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะครับผมนะฮะ อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ เรียกว่าอะไรใส่กาบมะพร้าวแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่โอ้จำผิด อ่ะตัวนี้นะครับผม นี่เสร็จปั๊บโรยด้วยเอ็กตร้านะครับ เนี่ยสารกำจัดแมลงใต้ดินนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าไอสารตัวนี้นะครับ พอเราโรยไปใช่ไหมครับ รากของพืชนะครับ รากของต้นไม้เราเนี่ยนะครับ เนี่ย มันจะดูดกินไปด้วยนะครับ พอมันดูดกินเข้าไปด้วยนะครับ มันจะไปเลี้ยงนะครับ มันจะไปอยู่ข้างบน แถวนี้นะครับ พอ พอแมลงมากินยอดกินอะไรเนี่ย ก็ตายด้วยนะครับนะครับไอสารตัวนี้นะครับโฟโรดานนะครับ อ่า ไอสารตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกคาร์โบซัลแฟนนะครับ ชื่อสามัญเขานะครับผมก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับผม เสร็จปั๊บเราก็จะโรยด้วย ออสโมโคสนะครับนี่แกะมาเลยครับ อืมออสโมโคสนะครับ เนี่ยนะครับกระปุกละสามสิบบาทนะครับเพื่อนๆโรยไปเลยครับ ผมไม่ได้ อันนี้นะครับเนี่ย ถ้าเราโรยไปแบบนี้นะครับ ต้นไม้เราจะได้กินต่อเนื่องนะครับ เนี่ย ต่อเนื่องถึงแม้มันจะ ถึงแม้ เราจะไม่ได้ให้ปุ๋ยข้างบนนะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยถ้ามีปุ๋ยนะครับ ต้นไม้เราจะกินต่อเนื่องเลยนะครับ อ่าเสร็จปั๊บ นี่เรียบร้อยนะครับ ใส่แค่นิดเดียวเองนะครับเนี่ยเหลือตั้งเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าสามสิบบาทเนี่ยได้กี่กระถางนะครับเนี่ยดูนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ เราก็จะกลบด้วยดินนิดเดียวนะครับกลบนิดเดียวพอนะครับออสโมโคสเนี่ยมันจะไม่เป็นอันตรายต่อรากพืชนะครับ มันไม่เหมือนปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่ปุ๋ยเคมีพวกนั้นนะครับ มันจะละลายเร็วแต่ออสโมโคสเนี่ยจะค่อยๆปลดปล่อยสารอาหารออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ ต้นไม้ลงเลยนะครับ ต้นไม้เราลงเลย อ่าแล้วก็ กลบด้วยดินนะครับ ข้างๆนะครับผม อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะครับเพื่อนๆไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ นี่ ขยำลงหน่อยนะครับ นี่ นี่นะครับ โอ้ย รากฉีกแล้วนะครับเพื่อน เดี๋ยว สงสัยต้องได้แกะออกแล้วเนี่ย รากเนี่ย เนี่ยถ้ามีรากฉีกนะครับ ถ้ามีรากฉีกแบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย แบบ แบบนี้นะครับ เนี่ย มันฉีกนะครับ เพื่อนๆดูนะ เนี่ย เราควรตัดออกนะครับ มัน มันอักเสบนะครับ นี่ตัดออกเลยนะครับ ส่วนรากอื่นอย่า อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับ อ่า อ่า ใส่ลงไปเสร็จปั๊บ นี่ ถ้าอยาก อ่ะ นี่มีเทคนิคอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะ ให้รากด้านข้างนะครับ เดินมา เดินมากินอาหารด้านข้างนะครับ ล่อหมายถึงล่อรากนะครับ ก็หลังจากใส่ดินด้านข้างลงไปได้นิดนึงนะครับ เพื่อนๆก็โรยปุ๋ยหน่อยนะครับ เพื่อให้รากมันขยายไม่ให้มันพุ่งลงล่างอย่างเดียวนะครับ ให้รากมันขยายมาด้านข้างด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมเคยพิสูจน์แล้วนะครับ ถ้าใส่แบบนี้นะครับ รากเนี่ยด้านข้างๆเนี่ย แป๊บเดียวออกมานะครับ ออกมา มันออกมา ออกมากินปุ๋ยด้านข้างนะครับ นี่นะครับ อ่า โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ โรยรอบๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กลบดินเลยนะครับทีนี้ นี่นะครับ หรือถ้าไม่โรยด้านข้างนะครับ เราก็สามารถที่จะ ลองแค่พื้นก้นกระถางก็ได้นะครับ หรือบางคนไม่มีออสโมโคสมันก็ยังได้กินปุ๋ยมีขี้วงขี้วัวที่เราหมักหมักเข้าไปในในดินนี้นะครับ เออ ขี้วัวถ้าอยู่แถวบ้านนอกก็จะมีเยอะนะครับ ส่วนขี้วัวในกรุงเทพก็ไม่ไม่ไหวนะครับ ถ้าสั่งมากระสอบใหญ่ก็พอทนนะครับ แต่ถ้ากระสอบเล็กนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ ขี้วัวบ้านนอกกระสอบ สามสิบบาท ยี่สิบบาทนี่เบลเลอร์เบล่าเลยใช่ไหมครับ อ่า อันนี้ผมจะโปะรากไว้ก่อนนะครับ ผมจะยังไม่ยุ่งกับรากข้างบนมันนะครับ เดี๋ยวรอให้ รากมันเดินสักระยะ แล้วก็ ช่วงเราจะเปลี่ยนเป็นสิบ กระถางสิบนิ้วนะครับ ช่วงนั้นผมจะเลาะรากอีกรอบรอบหนึ่งนะครับ นี่ อ่า เรียบร้อยนะครับ นี่ ให้มันพูนๆเข้าไว้นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราลดน้ำนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ อ่ะ ดู ให้ดูมุม มุม มุมกว้างก่อนนะครับ นี่ สวยไหมล่ะครับ ต้นนี้ไม่ขายนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อน เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ นี่ อ่ะ ดูก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ เราเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำนะครับ อ่ะ แบบนี้เนี่ยปลูกเต็มองค์องค์ประกอบเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ปลูกแบบว่า เอ่อ คือทั้งมียาฆ่าแมลงนะครับ มีสารป้องกันแมลงแล้วก็ ได้ปุ๋ยนะครับเนี่ยเต็มสูตรเลยนะครับต้นนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย โอเคนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนต้นไม้เดี๋ยวไม่แน่อาจจะตอนเที่ยงอาจจะรีวิวอีกรอบนึงนะครับเพราะว่า ตอนนี้ใกล้จะแปดโมงเช้าแล้วครับเดี๋ยวผมก็ต้องเข้างานอีกนะครับผม ขอบคุณมากๆครับจากช่อง Bakh Thong channel เด้อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับผมสวัสดีครับ